กุมารทองบอกหวย กุมารทองบอกหวย น้องเงิน กุมารทองน้องเงิน น้องเพชร จินดามณี สมบัตินำโชค บอกหวย งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2564 เลขที่ออก เลขที่ออก โอ้โห เลขที่ออก 413 902 189 โอ้โห เลขออก กุมารทองบอกหวย กุมารทองบอกหวย น้องเงินบอกหวย อ้าว เดี๋ยวเขย่าติ้วเพิ่ม เราเขย่าติ้วเพิ่มนะ กุมารทองบอกหวย ลุ้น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  เลขที่ออก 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 เลขอะไรเอ่ย ไหน 18 18 โอ้โห ชัดเจนมาก ชัดเจนมาก 18 18 เอาแล้วน้องเงิน บอกเลยงวดนี้ อ้าว เขย่าอีกครั้งหนึ่ง 18 กุมารทองบอกหวย เลขที่ออก 97 97 ชัดมาก ชัดมาก 97 97 อ้าว สรุปเลขที่ออก งวด หวยวันที่ 1 ตุลาคม 2564 มีเลข 413 902 189 18 และ 97 เต็มๆเลยครับ งวดนี้ให้มีโชค เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ